นักท่องเที่ยวแนว adventure ชาวอินเดียครับแห่ล่องแก่งนั่งช้างเที่ยวน้ำตกบ้านสองแพรกคึกคักนะครับหลังปิดมานานกว่า 3 ปีช่วงโควิด -19 ตอนนี้ผู้ประกอบการเผยว่าดีใจครับที่การท่องเที่ยวเริ่มฟื้นตัวแล้ว ที่ตำบลสองแพรกอำเภอเมืองจังหวัดพังงานะครับสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแนวผจญภัยต้องบอกว่าตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับแต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติเดินทางเข้ามาชมธรรมชาติทำกิจกรรมนี่มีทั้งนั่งแพยางนะ
ค่ะ
ล่องแก่งในคลองสองแพรกกันอย่างสนุกสนานนะครับโดยนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาตอนนี้เขาบอกว่ามากเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยคือชาวอินเดียคูเวตแล้วก็อาหรับครับ
ค่ะ ซึ่งจากการสอบถามนักท่องเที่ยวนะคะว่าเหตุผลที่มาล่องแก่งที่นี่เพราะกระแสน้ำไหลเชี่ยวระหว่างทางนะคะผ่านโขดหินและแก่งมากมายสร้างความตื่นเต้นท้าทายเป็นอย่างดีเส้นทางสนุกเร้าใจมีทิวทัศน์ธรรมชาติที่งดงามให้ได้ชมตลอดการล่องแก่งนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมขี่ช้างขับรถ ATV และการผจญภัยต่างๆนับเป็นกิจกรรมดีๆที่ไม่ควรพลาดนะคะด้านผู้ประกอบการด้านการนำเที่ยวก็บอกว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาการระบาดของโควิด -19 ทำให้ธุรกิจล่องแก่งนั้นหยุดชะงักผู้ประกอบการรายใหม่เป็นศูนย์ผู้ประกอบนะคะก็มีรายได้เป็นศูนย์อีกด้วยค่ะคนในพื้นที่ต้องหันไปทำสวนผลไม้กรีดยางและรับจ้างทั่วไปโดยช่วงนี้นะคะจะเห็นว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวนั้นเริ่มดีขึ้นจึงกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหลังเปิดมาได้2 เดือนก็ปรากฏว่าผลตอบรับดีคนในพื้นที่กลับมามีรายได้เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศดีขึ้นนักท่องเที่ยวเกิดความเชื่อมั่นเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องเชื่อว่าหลังจากนี้นะคะการท่องเที่ยวในจังหวัดพังงาจะค่อยๆกลับฟื้นตัวขึ้นตามลำดับค่ะ
นี่มีทั้งล่องแก่งนะครับนั่งช้างเที่ยวน้ำตก
ก็ได้กลับมาเปิดไม่หรือเปิดไม่ได้สักประมาณ2-3 เดือนนะครับเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มดีขึ้นก็มีนักท่องเที่ยวมาบ้างช่วงนี้ก็ อินเดียและคูเวตประมาณนั้นครับอาหรับด้วยครับคนเลี้ยงช้างก็พนักงานพายเรือส่วนมากจะเป็นหลัก ที่ว่าได้มีรายได้นะก็มาทำงานในแต่ละบริษัทนะ
โดยตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมถึง 12 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับข้อมูลจากด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานภูเก็ตเปิดเผยว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาภูเก็ตมากเป็นอันดับหนึ่งคืออินเดียครับจำนวน 38,821 คนทั้งหมดเป็นผลพวงมาจากการผ่อนคลายมาตรการเดินทางระหว่างประเทศที่มีเที่ยวบินรองรับเป็นสาเหตุให้นักท่องเที่ยวจากอินเดียสิงคโปร์ออสเตรเลียและบริติชนะครับมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นถึง 131,879 คนครับ
ก็จะเห็นในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่มามากขึ้นนั่นก็คืออินเดียนะตอนนี้ก็มีการเปิดตลาดไปประชาสัมพันธ์ที่ประเทศอินเดียในเรื่องของการท่องเที่ยว จากทางภาคใต้ตอนบนก็อยากให้มาท่องเที่ยวภาคใต้ตอนล่างด้วยตอนนี้มีแผนที่จะประชาสัมพันธ์นะคะ
แล้วเมื่อกี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยที่เมื่อกี้อ่านไปเนี่ยเป็นพังงาแต่ทำไมเป็นข้อมูลนักท่องเที่ยวจากภูเก็ตก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมาลงเครื่องที่ภูเก็ตแล้วก็เดินทางต่อไปเที่ยวในพื้นที่3จังหวัดอันดามันก็คือภูเก็ตพังงากระบี่นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ เป็นการเชื่อมในหลายจังหวัดการท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดนั่นเอง
ใช่แล้วครับ
ค่ะ